สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกแนวคิดเรื่องการเข้าใจตัวเองกันนะคะ
ครับผม
ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะคะ เราอ้างเองจากบทสนทนาที่น่าสนใจของคุณก๊อตจิรายุใน Cloud Show นะคะ
อ๋อครับ คลิปนั้นน่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ ที่เขาพูดถึงว่าทำไมวิชาใจ หรือการเรียนรู้เรื่องจิตใจตัวเองเนี่ยถึงไม่ค่อยถูกให้ความสำคัญเท่าไหร่ ทั้งๆที่มันจำเป็นมากๆกับชีวิต
ใช่ครับ วันนี้เราก็จะมาสำรวจประเด็นสำคัญสำคัญจากบทสนทนานี้กันนะครับ ทั้งเรื่องอิทธิพลจากสังคมที่เราอาจไม่รู้ตัวที่เรียกว่ากรรมพันธุ์ทางสังคม
ค่ะ
แล้วก็มีความกลัว มีอคติที่ฝังลึก แล้วก็การเดินทางสู่การรู้จักตัวเองจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไง
น่าสนใจมากเลยค่ะ เริ่มที่ประเด็นแรกเลยไหมคะ กรรมพันธุ์ทางสังคมเนี่ยค่ะ
ครับผม
ที่บอกว่ามันเหมือนเป็นมรดกที่เราได้รับมานอกเหนือจากยีน แต่เป็นพวกพฤติกรรมความคิดที่ครอบครัวสังคมรอบตัวเราเนี่ยหล่อหลอมเรามา เหมือนกับว่าเราได้รับแว่นสีมาใส่ตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ
แล้วก็มองโลกผ่านสีนั้นไป
ใช่ครับ แล้วแว่นคนละสีนี่เองที่ทำให้เกิดอคติหรือ bias ขึ้นมา
อ๋อ
เพราะเราต่างก็เชื่อว่า เออ สีที่เราเห็นเนี่ยแหละ คือความจริงแท้คือมันถูกต้องที่สุดแล้ว
ค่ะ
น้อยคนมากที่จะแบบ เอ๊ะทำไมเราเชื่อแบบนี้ หรือว่าใครให้แว่นสีนี้เรามาทำไมต้องสีนี้ด้วย
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนกับว่าเราก็ตัดสินไปแล้วด้วยสีของแว่นที่เราใส่ โดยที่ไม่ทันได้วิเคราะห์จริงๆ
ครับผม
แล้วพอเราติดกับแว่นสีนี้โดยไม่รู้ตัวเนี่ย ระบบการศึกษาที่เราเจอกันมา มันอาจจะไม่ได้ส่งเสริมให้เราตั้งคำถามกับเรื่องนี้เท่าไหร่หรือเปล่าคะ
อืม ประเด็นนี้สำคัญมากครับ
ที่ในบทสนทนาเขาพูดว่าเหมือนสร้างนักเชื่อมากกว่านักคิดนะคะ
ใช่เลยครับ คือการที่เราถูกฝึกให้มองออกไปข้างนอกตลอดเวลา ให้ความสำคัญกับเรื่องนอกตัว ชื่อเสียง เงินทอง ตำแหน่ง
ค่ะ
มันทำให้เราไม่มีเวลาหรืออาจจะไม่ได้ถูกสอนให้หันกลับมามองข้างในตัวเอง
อือฮึ
เราเลยรู้จักแต่เปลือก คือบทบาทต่างๆ ที่สังคมมอบให้ แต่ไม่ค่อยรู้จักแก่นแท้ๆของเรา
ไม่รู้ว่าข้างในจริง ๆ เราเป็นยังไง รู้สึกยังไง
ครับ พอมีความคิดหรือความรู้สึกอะไรผุดขึ้นมาข้างใน ก็เลย เอ๊ะ มันคืออะไร วิเคราะห์ไม่ถูกจัดการไม่ได้ เพราะเราคุ้นกับการเชื่อตามๆกันมามากกว่า
มากกว่าที่จะคิดหรือรู้สึกด้วยตัวเองจริง ๆ ใช่ไหมคะ
ครับผม
การที่ไม่ค่อยได้มองเข้ามาข้างในนี่เอง อาจจะทำให้เรารับมือกับความกลัวได้ยากขึ้นด้วยไหมคะ เห็นในบทสนทนาก็พูดถึงเรื่องความกลัวเหมือนกัน
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ ความกลัวเนี่ยจริง ๆ มันเป็นธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
แต่เรามักจะกระโจนเข้าไปเป็นตัวความกลัวซะเอง
อ๋อ ค่ะ
แทนที่จะถอยออกมาหน่อย แล้วเป็นแค่ผู้เฝ้ามองดูมัน
ทำไมเราถึงทำแบบนั้นไม่ได้คะ เป็นเพราะเราขาดวิชาใจหรือเปล่า
ใช่เลยครับ เพราะเราขาดวิชาใจที่จะใช้มองกระบวนการทางจิตของตัวเองคือ ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเราได้ยินเสียงปากกาตกกระทบโต๊ะ
ค่ะ
จริงๆ มันก็เป็นแค่ปรากฏการณ์เสียงหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
ความกลัวหรืออารมณ์อื่นๆ เนี่ยมันก็คล้ายๆกัน แต่มันซับซ้อนกว่าหน่อย คือมันเกิดจากการกระทบของสิ่งเร้า เช่น สิ่งที่เราเห็นได้ยิน บวกกับการตีความอยู่ perception ของเรา ซึ่งมาจากความจำประสบการณ์เดิมๆ การปรุงแต่งในใจเรา
อ๋อ ค่ะค่ะ
การฝึกที่จะเห็นกระบวนการทั้งหมดนี้แหละครับ คือความรู้สึก ความจำ การปรุงแต่ง การรับรู้ โดยที่เราไม่เข้าไปแทรกแซง ไม่ไปตัดสินมัน
แค่เห็นเฉยๆ
ใช่ครับ
แค่เห็นเฉย
นี่คือกุญแจสำคัญเลย ไม่ใช่การพยายามไปกดไปกำจัดความกลัว
ๆ ค่ะ
แต่คือการเข้าใจธรรมชาติของมันว่า เออ มันเกิดขึ้นนะ มันตั้งอยู่แป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวมันก็ดับไป เป็นธรรมดา
การเป็นผู้เฝ้ามองความกลัวนี่ชัดเจนเลยค่ะ มันต่างจากการพยายามไปสู้กับมันหรือหนีมันไปเลยนะคะ
ครับผม
ซึ่งการตีความหรือการที่เรายึดติดกับมุมมองของตัวเองเนี่ย ก็น่าจะเชื่อมโยงกับอุปมาเรื่องคนตาบอดคลำช้างที่พูดถึงในคลิปเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ อุปมานั้นชัดเจนมากเรื่องการยึดติดมุมมองเดียว
แต่ละคนก็บอกความจริงในส่วนที่ตัวเองสัมผัสได้
ครับ แต่กลับไม่ใช่ความจริงทั้งหมด
ใช่ค่ะ
การเรียนรู้ที่แท้จริงมันเลยต้องการความเปิดกว้างมากๆ คือเปิดใจที่จะศึกษา
กล้ารับฟังมุมอื่นบ้าง
ใช่ครับ แม้จะไม่ตรงกับแว่นสีหรือความเชื่อเดิมของเราเลยก็ตาม เหมือนการศึกษาคำสอนต่างๆ ไม่ว่าจะของศาสดาองค์ไหน เราอาจจะมองท่านในฐานะครูหรือหมอที่มีวิธีรักษาใจที่แตกต่างกันไป
อืม ค่ะ
และที่สำคัญอีกอย่างคือ ต้องรู้จักประเมินแหล่งความรู้ด้วยนะครับ ในบทสนทนาเขาใช้คำว่ากฎสามเหลี่ยม
กฎสามเหลี่ยมคืออะไรคะ
ครับ คือการพิจารณาว่าความรู้นั้นมาจากแหล่งไหน เป็นระดับล่าง คือข้อมูลทั่วไป ความคิดเห็น หรือระดับกลาง คือผู้เชี่ยวชาญ ผู้มีประสบการณ์ตรง หรือระดับบน คือปราชญ์ผู้รู้แจ้ง
อ๋อ เพื่อให้เรามีวิจารณญาณ
ใช่ครับ เพื่อให้เราเกิดศรัทธาที่มันนำไปสู่ปัญญาจริง ๆ ไม่ใช่แค่เชื่อ เพราะเขาบอกต่อๆกันมา หรือเชื่อแบบนักธุรกิจ คือหวังผลตอบแทน หรือเชื่อแบบมืดบอดไปเลย
ฟังดูแล้วการเข้าใจตนเองเนี่ยมันเป็นเหมือนการเดินทางเลยนะคะ ที่ต้องอาศัยความกล้าเหมือนกันนะ กล้าที่จะตั้งคำถามกับสิ่งที่เรารับมาเชื่อมาตลอด
ครับผม
ต้องฝึกสังเกตใจตัวเองอย่างที่ว่า แล้วก็ต้องเปิดใจรับมุมมองใหม่ ๆ ด้วย
ใช่เลยครับ และอีกประเด็นที่ผมว่าสำคัญมาก ๆ เลยคือการตระหนักรู้ถึงโซ่ตรวนทางความคิดที่เรามองไม่เห็น
โซ่ตรวนทางความคิด
ครับ มันอาจจะล่ามเราไว้โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย เหมือนเรื่องเล่าเรื่องช้างในบทสนทนานะครับ ที่ช้างตัวโตมีกำลังมหาศาล
อ๋อค่ะค่ะ
แต่ยังยอมถูกล่ามด้วยโซ่เล็ก ๆ เส้นเดิม เพราะตอนเด็กๆ มันเคยพยายามแล้วแต่หนีไม่ได้ มันก็เลยฝังใจเชื่อไปแล้วว่าโซ่นี้แข็งแรงเกินไป
ทั้งที่จริง ๆ ตอนนี้ดึงนิดเดียวก็ขาดแล้ว
ใช่ครับ การฝึกสติ การรู้เนื้อรู้ตัวนี่แหละครับ จะช่วยให้เราค่อยๆเห็นไอ้เจ้าโซ่ตรวนทางความคิดเหล่านี้ได้
ค่ะ พอเห็นแล้วก็อาจจะมีโอกาสปลดมันออกไป
ครับผม มีโอกาสที่จะปลดปล่อยตัวเองจากมันได้
โห น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะว่ามันมีโซ่ตรวนอะไรหรือแว่นสีแบบไหนที่อาจจะกำลังจำกัดกรอบความคิด หรือการใช้ชีวิตเราอยู่เงียบ ๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะคะ ในตอนนี้
ครับผม
แล้วแค่การที่เราเริ่มหันมามอง เริ่มเห็นมันเนี่ยอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตเราได้บ้างนะคะ อันนี้ก็คงต้องลองนำไปสำรวจใจตัวเองกันดูค่ะ